สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผม คลิปนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกม เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ซึ่งที่ผมจะมาสอนโหลดเนี่ยจะเป็นการโหลดเล่นก่อนเซิร์ฟที่จะเข้าในไทยเร็วๆนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเข้าในวันที่ 26 มกราคมนี้ วิธีโหลดนั้นก็ง่ายมากๆเลยครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดาวน์โหลดแอปแอปหนึ่งมาก่อนนั่นก็คือแอปนี้เลย ซึ่งแอปนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติและก็ลักษณะเหมือน Play Store เลยครับ แต่ว่าเป็นของเกมนอกนั่นเอง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเพื่อที่จะสะดวกในการดาวน์โหลดของคุณผู้ชมนะ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปเลย พอคุณผู้ชมอนุญาตแอปพลิเคชันเสร็จทุกอย่างนะครับ ให้มาค้นหาคำคำนี้นั่นก็คือสไลม์นั่นเองครับผมกดเข้าไปทางขวาบนตรงนี้ปุ่มค้นหา แล้วก็พิมพ์ว่า SLIME นี่สไลม์แล้วก็กดค้นหาเลย หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมเลื่อนหาครับ เลื่อนหาเรื่อยๆ เลื่อนหาเรื่อยๆ นี่ไงเจอแล้วตัวนี้เลยครับผม เกมนี้จะเป็นเกมคล้ายๆ One Piece Burning Wheel ที่ผมเล่นนะ เป็นเกม Turn Based Anime เหมือนกันก็เล่นง่ายๆ ชิวๆกันเลยทีเดียว พอคุณผู้ชมมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมกดตรงที่รายละเอียดตรงนี้นะ แล้วก็สังเกตตรงข้างล่างตรงเนี้ยผมโหลดไปแล้วมันเลยเขียนว่าเริ่ม เริ่มก็คือเปิดแอปพลิเคชันเล่นเกมนั่นเอง แต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็คือยังไม่ได้โหลดเนี่ยมันจะเขียนว่าติดตั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวจะมาเข้าเกมให้คุณผู้ชมดูว่าเป็นยังไงนะ เมื่อเราเข้าเกมครั้งแรกนะครับ เกมก็จะถามหาข้ออนุญาตต่างๆ เราก็กดอนุญาตให้เขาไปนะ แต่ว่าผมบอกไปก่อน ถ้ามือถือสเปคต่ำตรงเนี้ยตรงหน้าโหลดนี้จะไม่สามารถเข้าเล่นได้เลย ตรงนั้นผมต้องขออภัยด้วยผมไม่มีวิธีแก้นะ ก็ต้องทำใจครับคุณผู้ชม ผมก็โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้โหลด patch เสร็จแล้วก็สามารถเข้าเกมได้เลย วิธีล็อกอินนะครับ แนะนำให้ล็อกอินกับ Gmail ไว้ดีกว่า กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดที่ว่างหนึ่งที่นะครับ แล้วระบบเนี่ยก็จะถามหาการล็อกอิน ให้คุณผู้ชมล็อกอินเป็น Gmail นะครับ จะได้ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการเข้าเล่นเกมนั่นเอง แล้วก็แนะนำให้คุณผู้ชมผูกบัญชีไปด้วยนะครับ วิธีผูกบัญชีก็นี่เลยตรงนี้นะเนี่ยไอตัวซ้ายบนเนี่ยครับไอตัวเหลืองๆตัวเนี้ยให้กดเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็กดตรงที่บัญชี แล้วก็ผูกบัญชีนะครับ ผมจะผูกเป็น Gmail นะ แนะนำให้ผูกเป็น Gmail พอคุณผู้ชมกดไปก็รอสักครู่นะครับ นี่เลยนี่คือ Gmail ผมนะ ผมก็จะล็อกอินเป็น Gmail Necross Gaming แล้วกัน เพราะว่าผมเคยล็อกอินมาก่อน เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ทีนี้มันก็จะเขียนว่าผูกมัด Google สำเร็จ แค่นี้ครับ วิธีการล็อกอินแล้วก็วิธีการผูก Gmail นั่นเองเนาะโอเคครับผมนี่ชื่อผมเลย Necross ทางซ้ายบน ถ้าคุณผู้ชมคนไหนโหลดเล่นได้หรือว่าโหลดแล้วยังไม่ได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมไว้ได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม